อาจเปิดตัว iPhone SE Plus ปีนี้ใช้ชิป Apple A สิบสี่ Bionic ให้จอใหญ่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อม Touch ID ในราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อาจเปิดตัว iPhone SE Plus ปีนี้ใช้ชิป Apple A สิบสี่ Bionic ให้จอใหญ่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อม Touch ID ในราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนหน้านี้ทาง Apple ได้มีการเปิดตัว iPhone SE สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นการสานต่อของสมาร์ทโฟนจอเล็กสเปคแรงนั่นเองครับ ล่าสุดก็อาจมีเซอร์ไพรส์ว่าเราจะได้เห็น iPhone SE Plus เปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ก็เป็นได้ครับ เพราะมีข้อมูลจาก แอท เอ Apple underscore lab ที่เป็นแหล่งข่าวรายหนึ่งครับ ได้เผยให้ทราบว่า Apple มีแผนที่จะเปิดตัว iPhone SE Plus อย่างเป็นทางการช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองครับ โดยจะมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ที่มาพร้อมปุ่ม Touch ID ดีไซน์ใหม่ที่เปลี่ยนไปจาก iPhone แปด Plus และจะอัปเกรดไปใช้ชิปเซตตัวแรงอย่าง เอ สิบสี่ Bionic ซึ่งเป็นชิปเซตตัวเดียวกันกับที่ใช้กับสมาร์ทโฟน iPhone สิบสอง Series ครับ ที่มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำได้ลึกถึง หนึ่ง เมตร เป็นเวลานานสูงสุด สามสิบ นาทีครับ ส่วนกล้องถ่ายภาพก็จะให้มากล้องหลังแค่ตัวเดียวครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่รองรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอพร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ โอ ไอ เอส และรองรับ Smart เอช ดี อาร์ ส่วนบอดี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีแดง และสีขาวครับ และในเรื่องของราคาตามรายงานระบุว่า iPhone SE Plus จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อยครับ โดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่นท็อปจะมีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ โดยข้อมูลจาก แอท เอ Apple underscore lab ครั้งนี้ค่อนข้างสอดคล้องกับข้อมูลจาก Ming Chi Kuo ที่ระบุว่า iPhone SE จะมีรุ่นขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และใช้หน้าจอแบบ แอล ซี ดี ไม่ใช่หน้าจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกับ iPhone รุ่นท็อป และจะไม่รองรับ ห้าจี เพื่อช่วยให้ราคาวางจำหน่ายถูกลงนั่นเองครับ ซึ่งจุดขายหลักก็คือใช้ชิป Apple เอ สิบสี่ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับ ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ